สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ Navee Betta ครับว่าวันนี้ผมจะมาสอนทำอาชีพตัดไม้ครับก็แปรรูปไม้ขายไม้นะครับ ก็ตอนนี้ไม้ราคาดีมากครับผมก็ ไปทำงานตัดไม้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมนะครับก็จะวาร์ปเลยนะครับวาร์ปไปที่งานตัดไม้เลยนะครับผม ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ ที่ที่ตัดไม้แล้วนะครับผม ทุกคนก็รู้นะครับว่าผมขับรถมาผมล้อเลยนะครับผม ก็ตอนแรกก็สมัครงานเลยนะครับที่ผู้ชายนะครับแล้วก็เข้ามาในบ้านนะครับแล้วก็ ทำการเปลี่ยนชุดนะครับผมก็ออกนอกบ้านไปตัดไม้กันเลยนะครับผม เนี่ยครับเราเจอไม้นะครับแล้วกดอันที่สองครับแล้วกดตัดไม้ครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ก็กดอันที่สองเหมือนเดิมครับแล้วก็กดเก็บไม้นะครับผม ไปต้นอื่นนะครับผมแล้วก็ กดที่ตัดไม้นะครับผม รอนะครับผม นะครับเขาก็จะตัดไม้นะครับแล้วก็แล้วก็เก็บไม้นะครับเศษไม้นี้ก็เอาไปแปรรูปด้วยนะครับท่อนไม้นี้ ครับแล้วก็มาอีกต้นหนึ่งนะครับผม ถ้าเราเก็บเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปแปรรูปไม้เลยนะครับผม เนี่ยครับสถานที่แปรรูปก็มันจะมาร์กอยู่ในแผนที่นะครับผม นะครับแล้วกดตัดไม้เลยนะครับผม ถ้าเราทำเสร็จแล้วเราก็ไปเลยนะครับผม ครับตอนนี้ไม้ก็เต็มกระเป๋าไปแล้วนะครับผมก็กระเป๋าเต็มนะครับก็ แล้วก็ไป แปรรูปไม้เลยนะครับผม ไปกันเลยนะครับผม แต่ก่อนจะไปนะครับ สำหรับคนที่ไม่มาทำแล้วนะครับก็ลาออกจากอาชีพนี้ก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมตัวอย่างให้ดูนะครับผมก็เลยลาออกเลยนะครับผม แล้วก็กดที่โทรศัพท์ครับแล้วกดแอปครับแล้วก็แปรรูปไม้ครับผม ก็ง่ายๆเลยนะครับสำหรับคนที่จะทำ ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่แปรรูปไม้แล้วนะครับ ก็กดรูปคุยครับแล้วอย่างสำคัญเลยนะครับก็กดติดตามผมด้วยนะครับผม โอเคครับแล้วก็กดรูปคุยนะครับผมจะแปรรูปสองไม้นะครับเท่ากับหนึ่งไม้แปรรูปนะครับผม นะครับตอนนี้ไม้มีไม่พอแล้วนะครับผม เราก็ไปขายเลยนะครับผมโดยที่กด จี พี เอส เหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดขายไม้แปรรูปนะครับผม ซึ่งระยะทางขายกับระยะทาง ที่แปรรูปไม้นะครับก็จะอยู่ไม่ไกลมากนะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะครับผม ตอนนี้เราก็ถึงที่ขายไม้แปรรูปแล้วนะครับผม ก็เนี่ยครับ อยู่ใกล้ๆกันเลยครับ ก็ สำหรับอันนี้ก็เราต้องดู ไม้เราก่อนนะครับผมว่าไม้แปรรูปเรามีเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็กดรูปคุยเลยนะครับผม แล้วก็กดเลขที่เรามีเลยนะครับผม เรามีสิบห้าแล้วก็ใส่สิบห้าครับผม เนี่ยครับ ผมได้ สามพัน กว่าบาทนะครับ ก็เรามาแปรรูปท่อนไม้เลยนะครับผม ซึ่งท่อนไม้นะครับจะได้เยอะกว่าไม้นะครับ ก็ จะเสีย ห้าท่อนไม้ต่อหนึ่งไม้แปรรูปนะครับ ก็จะเสียมากกว่านะครับ เพราะว่า ได้มากกว่านะครับผม นะครับ แล้วก็ กด จี พี เอส แล้วก็ขายไอเทมนะครับ สำหรับใครที่จำทางได้ก็ไม่ต้องกดก็ได้ครับผม แต่อันนี้ผมมา แสดงให้ดูนะครับว่าการ ขาย ไม้แล้วก็แปรรูปไม้นะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ทำยังไงนะครับผม ก็งานนี้ครับเป็นงานที่ง่ายนะครับ แต่ว่า ต้องมีกระเป๋านะครับ กระเป๋าต้องมีเยอะนะครับผม แล้วก็ต้องมีรถนะครับ หรือว่ามากับเพื่อนก็ได้ครับผม เนี่ยครับ แล้วก็กดวัตถุดิบนะครับ อันนี้เรามีไม้แปรรูปสิบสี่อันนะครับ แล้วก็ใส่เลขสิบสี่เลยครับผม เนี่ยครับผมแค่นี้ก็ได้เงินมาแล้วนะครับ หกพัน บาทนะครับ ก็ผมมาทำอาชีพขายไม้แปรรูปนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม